ชาวเทปูนที่ลานศูนย์สัปดาห์นี้เริ่มตั้งแต่วันที่18ธันวาคม2566ซึ่งเป็นวันปฐมฤกษ์และในทุกๆวันตั้งแต่เวลา7นาฬิกาถึง18นาฬิกาพี่น้องชาวบ้านราชธานีอโศกและพี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมร่วมใจกันสละเวลาทำกิจกรรมเทปูนล,ลานอเนกประสงค์ บนเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่แล้วเทป,ปุญเสร็จภายในวันที่23ธันวาคมนี้โวยพลังสามัคคีของชาวชุมชนบวรราชธานีอโศกจิตอาสาและยาติธรรมร่วมแรงแข่งขันแข่งกับแสงแดดที่ร้อนระอุเพื่อต่อมือสลับเปลี่ยนให้กับนักเรียนสัมมาศิกขาในการเรียนรู้การทำสัมมาอาชีวะบนวิถีชีวิตชุมชน งานนี้ได้รับความเมตตาจากพ่อครูสมณะโพธิลักษณ์ได้มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเป็นระยะระยะและได้ตั้งชื่อลานอนเนกประสงค์ว่าลานสู่สูนย์อีกทั้งท่านสมณะและสิขมาศมาร่วมโฮมแพงในกิจกรรมจนบางวันก็ถึงดึกของทุกๆวันลานศูนย์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายประการการเทปูน จึงมีความหนาและแข็งแรงมากกว่าลานทั่วไปเพื่อรองรับน้ําหนักของรถที่จะนำมาจอดหรือเพื่อจุจำนวนคนได้มากตามดำริอของพ่อครูสมณะโพธิลักษ์การทำกิจกรรมร่วมกันในครั้งนี้ทำให้หลายๆคนได้รับประโยชน์จากการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงอีกทั้งยังได้ร่วมกําบําเพนเต็มกำลังทั้งแรงกายแรงใจเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่ควรจารึกไว้ในตำนานค่ะ,จะเจริญธรรมำสานึกดีค่ะ